สวัสดีครับทุกคน และในวันนี้เกม Roblox Map Kaiju Battle Ground ก็ได้กลับมาเปิดใหม่กันอีกครั้งหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่ตัวเกมนั้นได้ทำการโดนปิดไปเนื่องด้วยปัญหาลิขสิทธิ์ของเจ้า Godzilla X นั่นเอง ใช่เลยครับผมในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่าตัวเกมมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเลยนั้นผมต้องบอกทุกคนอย่างนี้เลยนะครับว่าใครจะกลับมาเล่นใหม่เนี่ยอย่าลืมไป request O data ตรงนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าคุณไม่ไป request ตรงนี้เนี่ยคุณนะครับผมจะต้องทำการฟาร์มใหม่หมดทุกอย่างเลยนะครับก็วิธีการ request นะครับผมก็สามารถอ่านได้ตามตัวอักษรแดงๆตรงนี้เลยนะครับผมก็คือกดตรงนี้นะครับผมเพื่อเป็นการขอ request แล้วก็เอาชื่อของคุณไปส่งให้เขาใน Discord ในช่องของ Restore นั่นเองนะครับยังไงก็อย่าลืมไปทำด้วยกันละกันนะไม่งั้นคือข้อมูลคุณหายหมดเลยนะ ในตอนนี้นะครับผมตัวเกมเนี่ยถามว่ามันก็เหมือนเดิมไหมผมก็มองว่ามันยังเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันมีการพัฒนาที่มันดียิ่งขึ้นนะครับผมในด้านของตัวละครแล้วก็ในด้านของ map ด้วยนั่นเองนะครับโดยที่ว่าตอนนี้เนี่ยไคจูที่เป็น Godzilla X นะครับทุกคนไม่มีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือโดนเอาออกไป remodel นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นทางด้านของเจ้า Genesis เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นแทนนั่นเองนะครับทุกคนนะนี่ตัวนี้เลยนะครับผมเป็นตัวเริ่มต้นนะ แล้วก็ไคจูต่างๆเนี่ยก็ยังมีเหมือนเดิมตามนี้เลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่านะครับผมไอ้หน้า UI ตรงนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับทุกคนมันสามารถเห็นไหมบอกลักษณะตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมเป็นแบบตอนอยู่นิ่งนะครับตอนเดินหรือตอนวิ่งนั่นเอง อันนี้คือดีมากเลยนะ คือแบบเหมือนกับบอกออเดอร์ไว้ก่อนหรือว่าเป็นการ preview นั่นเองนะครับผมรู้สึกว่าจะดูได้ทุกตัวเลยนะนี่ดูได้หรือเปล่านี่โอ้โหดูได้ทุกตัวเลยนะครับทุกคนอันนี้คือดีมากนะแล้วก็ในด้านของ skill ต่างๆ ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้จะบอกจำนวนเงินของเรานั่นเอง แล้วก็เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเล่นเป็นไคจูหรือว่าจะเล่นเป็นมนุษย์นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีเป็นเฮลิคอปเตอร์เข้ามาแล้วด้วยนะครับแต่ผมไม่มั่นใจนะว่ามันต้องกดตรงไหนนะประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวก็ขออนุญาตเล่นเป็น Genesis ก่อนก็แล้วกันนะซึ่งไอ Genesis ตัวนี้นะครับทุกคนมาได้รับการ remodel แล้วก็ reskill ใหม่แล้วด้วยนะครับผมเดี๋ยวยังไงในคลิปวิดีโอถัดไปผมค่อยพาทุกคนมารีวิวดูกันแล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะครับโอเค select แล้วนะครับผมจังหวะนี้ไปแล้วก็ในด้านของ setting ต่างๆนะครับผมว่าน่าจะยังเหมือนเดิมมั้งเนี่ยไม่แน่ใจนะครับผมจะเป็นลักษณะหน้าตาประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ในหน้า store นะครับหรือว่าหน้าร้านค้าก็จะเป็นประมาณนี้นะก็เป็นเหมือนกับ skill เป็น skin อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไปซื้อไปอุดหนุนกันได้เลยนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับเป็น game pass นะโอเคดังนั้นไปดูในเกมกันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอเคทุกคนและตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนกลับเข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะซึ่งบอกตรงๆนะครับว่าตัวเกมเนี่ยก็ยังคงรูปแบบแบบเดิมไว้อยู่นะครับผมก็คือจะเป็นเมืองลักษณะประมาณนี้เลยแล้วก็วิธีการเล่นหรือว่า gameplay เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยทุกคนรู้สึกว่าจะมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับผมก็คือจะเป็นทางด้านของมุมมอง first person นั่นเอง เราสามารถกด control ทางด้านขวานะครับผมเพื่อมองอย่างนี้ได้เลยนะก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยดูดิเป็นแบบมุมมองบุคคลที่1นะครับทุกคนแล้วก็ ที่ผมบอกไปนะครับว่าตัวละคร Genesis ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ทำการ remodel ใหม่แล้วด้วยนะซึ่งก็ skill ของมันตรงนี้เนี่ยก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงก็ค่อยมารีวิวใหม่ให้ดูกันแล้วกันเนาะโอ้โหจังหวะนี้ครับผมขวามือมีด้านของไดอาโบนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าในด้านของ map เนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเล็กๆน้อยๆนะครับผมไม่มีอะไรเยอะมากนะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ซ้ายมือตรงนี้นะครับทุกคนถ้าทุกคนสังเกตดีเนี่ยมันจะมีทางด้านของ Combat Music ตรงนี้ด้วยนะแล้วก็มี feedback อะไรต่างๆนานา free cam เอ่ยนะครับผมปิด UI อะไรต่างๆก็สามารถไปลองเล่นกันดูได้เลยนะครับผมนะมาครับจังหวะนี้ดูซิว่า Genesis remodel แล้วมันจะโหดขึ้นหรือเปล่าครับไปครับผมโอ้โหเยอะเยอะเยอะโอ้โหมันจากไหนเนี่ยโอ้โหเยอะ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 มากจังหวะนี้ขออนุญาตเปิดพิษก่อนเปิดพิษก่อนนี่ดูโอ้โหเอฟเฟกต์เป็นไง สีม่วงเลยมาครับจังหวะนี้ใครก็ไม่กล้าเข้ามาเลยผมบอกเลยท่า3ครับพ่นพิษใจนี่โดนเรียบร้อยครับผมไป1สวยงาม ไปโอเคคิมเมาส์ต่อครับตีเรียบร้อยครับผมได้1 kill โอเคสวยงามโอ้ได้2ไหมจังหวะนี้โอ้โหมันเยอะมากตีไปตีไปตีไปเรียบร้อยตีไปโอ้โหมันเอาพิษมา ตีไปสวย ทันหนึ่งครับพุ่งปุ๊บ <clears throat> ควิดเลยโอเคท่า3ต่อครับผมพ่นพิษ เรียบร้อยครับผมได้1 kill เลยแล้วผมบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันฟาร์มง่ายกว่าเดิมยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าผมอาจจะคิดไปเองก็ได้นะครับทุกคนมาครับผมจังหวะนี้เปิด skill ก่อน พิษเรียบร้อยไหมหายหมด <laughs> เฮ้ยมันก็ยังคงให้แบบความรู้สึกการเล่นของเราเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่ามันก็แค่ดูดีมากกว่าเดิมขึ้นมาเยอะเลยแหละผมบอกเลยนะครับในด้านของเอฟเฟกต์แล้วก็แอนิเมชันต่างๆนะคือดูดีนะครับแล้วก็ตัวโมเดลก็ดูดีขึ้นเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับใครที่อยากจะลองเล่นดูเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันดูได้เลยนะครับทุกคนนะตอนนี้เกมก็กลับมาเปิดใหม่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแต่ลืมนะครับทุกคนไปกด request ข้อมูลเรากลับมาด้วยนะครับทุกคนไม่งั้นน่ะเราจะต้องฟาร์มใหม่หมดทุกอย่างเลยนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะในคลิปหน้านะครับทุกคนผมก็พาทุกคนมารีวิวตัวละคร Genesis ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับว่ามันจะมีอะไรแตกต่างจากเดิมบ้างนั่นเองนะครับทุกคนนะก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยก็แล้วกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนแล้วไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ